ก่อนจะไปลอยกระทงนะคะพี่น้องนะคะ เฮาก็มากินข้าวแลงกันก่อนนะคะพี่น้องนะคะ ลูกๆ น้องมะนาว น้องแตงโมนะคะ ตื่นเต้นบักคักเลยนะคะพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้เมนูนะคะพี่น้อง เมนูผัดกะเพราไก่ใส่ปลาหมึกนะคะพี่น้องนะคะ แซ่บๆ นะคะ พ่อเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด กินข้าวแลงอิ่มแล้วนะคะ กระทงของเฮาก็พร้อมแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ต่อไปเฮาก็จะออกเดินทางไปนะคะ การจัดงานลอยกระทงปีนี้นะคะ เป็นการจัดที่องค์การบริหารส่วนตำบลเนาะค่ะเนาะนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นจัดในองค์การบริหารส่วนตำบลหลังใหม่เนาะนะคะ แม่น้องมะนาวก็พาลูกๆ ไปทุกปีล่ะค่ะพี่น้อง คันแม่นว่ามันมีการจัดประเพณีแบบนี้ เพราะว่าประเพณีลอยกระทงที่เพิ่นจัดนะคะ มันอยู่ในหมู่บ้านของเจ้าของนะคะ ก็เลยได้โอกาสพาลูกๆ ของเฮานะคะ ไปแวะไปชมนะคะ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ประเพณีวันลอยกระทงของเฮานำนะคะ แล้วก็ไปขอขมาพระแม่คงคานะคะ น้ำดื่มน้ำใช้ที่เฮาเคยทำบ่ดีใส่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เคยปล่อยน้ำเสียน้ำเน่าใส่นะคะ ก็มาขอขมาลาโทษนะคะ อิหยังที่เฮ็ดบ่ดี หรือก็ว่าสิ่งที่มันบ่ดีในชีวิตของเฮาในปีนี้นะคะ อยู่มาทั้งปีบ่มีหยังดีขึ้น ก็ให้มันลอยไปนำกระทงนะคะ จากนี้แล้วก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเนาะ นั่งรถมาสักพักหนึ่งนะคะพี่น้อง เฮาก็เลี้ยวเข้าซอย อบต. นะคะ หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ เพิ่นก็จัดไฟแสงสีต่างๆ สวยงามนะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นทางที่ให้มันแจ้งนำเนาะนะคะ ให้มันสว่างนะคะ รถสัญจรไปมาจะได้สะดวกนะคะพี่น้องนะคะ ก็ลงจากรถแล้วนะคะ จอดรถถิ่มไว้นะคะ แม่น้องมะนาวก็พาลูกๆ นะคะ พาน้องแตงโม น้องมะนาว แล้วก็จะมีน้องน้ำตาลมานำนะคะพี่น้องนะคะ น้องน้ำตาลเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกระทงมานะคะ เพิ่นสิบอกว่าหนูจะซื้อเอานะคะ เพิ่นก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้องนะคะ สำหรับผู้ที่บ่ได้เฮ็ดกระทงมานะคะ ที่งานนะคะ เพิ่นก็มีกระทงจำหน่ายนะคะ เป็นของชมรมคนพิการนะคะ ก็สามารถเข้าไปอุดหนุนได้นะคะ แต่แม่น้องมะนาวเฮ็ดมาจากบ้านแล้วนะคะพี่น้อง บ่ซั้นก็จะไปอุดหนุนซอยเป็นกำลังแฮงใจเพิ่นอยู่นะคะ พระจันทร์ของเฮามื้อนี้นะคะพี่น้องก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะพี่น้องนะคะ ย่างมาเรื่อยๆ ที่ อบต. ใหม่หรือว่าที่องค์การบริหารส่วนตำบลใหม่นะคะพี่น้อง พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ มีหม่องจอดรถนี่นะคะ เฮาย่างมาแล้วนะคะ แม่น้องมะนาวก็ย่างมานำพ่อเพิ่นน้องมะนาว ก่อนหน้านี้ที่เฮาสิเดินทางมานะคะพี่น้องนะคะ มีบรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ฝนตกลงมาพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าบ่แฮงนะคะ เฮ็ดให้อันพื้นดินนะคะ มันแฉะแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นอุปสรรค ใกล้ๆ หม่องทางที่จะลงไปลอยกระทงนะคะ ก็จะมีหม่องที่เพิ่นจัดไว้ให้เฮาถ่ายรูปนะคะพี่น้องนะคะ เป็น ไฟแสงสีสวยงามนะคะพี่น้อง ประดับตกแต่งนะคะ หลายบ่อนอยู่นะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็พาน้องมะนาวมาเซลฟี่พักหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ จากนั้นเฮาก็พากันลงไปลอยเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าพ่อเพิ่นจะฟ้าวไปสวนยางนะคะ ปีนี้ก็น่าจะ 10 ปีแล้วนะคะพี่น้อง 10 ปีเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาลอยกระทงนำกันนะคะพี่น้อง ปีนี้นะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสแล้วกันนะคะ แม่น้องมะนาวว่าเอิ้นเพิ่นมาลอยแน่นะคะ ขอขมาลาโทษนะคะ พระแม่คงคานะคะ อิหยังที่เคยเฮ็ดบ่ดีนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็ขอขมาลาโทษ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสานะคะ คิดแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แม่น้องมะนาวก็เคยลอยนำเพิ่นนะคะ ล่าสุดก็ช่วงตั้งแต่น้องแตงโมยังน้อยๆนะคะ น้อยๆก็จะประมาณ 2 ขวบนี่ล่ะค่ะพี่น้อง 2 ขวบ 3 ขวบนะคะ ตอนนี้น้องแตงโมก็ 15 16 แล้วนะคะพี่น้องนะคะ โดนเติบนะคะพี่น้องนะคะ หัวแต่ปีนี้ล่ะมีโอกาสได้มาลอยนำกันนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะลอยก่อนกับพ่อเพิ่นนะคะ เพราะว่ากระทงบ่ได้เฮ็ดมาหลายนะคะ ก็ให้ลูกๆลอยผู้ละอันนะคะ ส่วนแม่น้องมะนาวก็จะลอยกับพ่อเพิ่น มาฮอดหม่องลอยแล้วนะคะ เฮาก็จุดธูปเทียนเลยนะคะ ธูปเทียนของแม่น้องมะนาวนะคะ มัดใส่กันนะคะ อยู่เทิงๆนะคะ ก็เลยเป็นการจุดธูปเทียนที่ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ติดเร็วนะคะพี่น้อง นี่น้องมะนาวก็ถือกระทงของเพิ่นนะคะ ถืกไฟแบบนี้แล้วมันสวยงามนะคะพี่น้องนะคะ ไทบ้านของเฮาก็มาลอยกันหลายนะคะ นี่ก็มาขอขมาลาโทษเด้อพระแม่คงคานะคะ อิหยังที่ลูกหลานเฮ็ดบ่ดีนำก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ อิหยังที่บ่ดีก็ให้พัดผ่านไปกับกระทงซะนะคะ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะนะคะ นี่ก็ลอยแล้วนะคะพี่น้อง ลอยกับพ่อเพิ่นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กระทงลอยไปดีคักนะคะพี่น้องนะคะ บ่เอียง บ่ล่ม บ่จม บ่หายเนาะนะคะ นี่ก็เป็นคิวของน้องมะนาวนะคะ ก็
กระทงหนูสวยมากไหมคะ หนูตื่นเต้นมากเพราะว่าไปลอยกระทงสนุกมากมากค่ะ
ตื่นเต้นหลายนะคะพี่น้องนะคะ อาจจะเว้าบ่ออกปานใดนะคะ แม่น้องมะนาวก็พาน้องมะนาวลอยนะคะ ว่าพาเพิ่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ ขอขมาลาโทษพระแม่คงคา ให้น้องมะนาวอันอยู่ดีมีแฮงนะคะ อิหยังที่บ่ดีก็ขอให้ลอยไปกับกระทงในคราวนี้ ในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่กระทงของแม่น้องมะนาวก็ยังลอยดีอยู่นะคะพี่น้องนะคะ สวยงามเลยนะคะพี่น้องนะคะ นี่กระทงไทบ้านก็สวยคือกันนะคะ นี่ของน้องมะนาวที่ลอยหว่างหั้นนะคะ ก็ลอยดีคือกัน กระทงในคืนนี้นะคะ พี่น้องก็เริ่มทยอยลอยขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มหลายแล้ว คันแม่นว่าหลายนี่มันจะงามเลยนะคะพี่น้อง กระทงของแม่น้องมะนาวนะคะ ปีนี้นะคะ สวยนะคะ ลอยแบบสวยนะคะ ลอยสวยทุกอันนะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันบ่มีลมนะคะ ปีนี้นะคะ พอลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องก็แวะมาหาซื้อแนวกินแนวอยากให้ลูกๆนะคะ นี่มีฮอดกระทงแบบกระทงอาหารป่านะคะ ก็ของกินหลากหลายล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ลูกชิ้นนึ่ง ลูกชิ้นทอด เครป น้ำดื่มต่างๆ นะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนอันกระทงเด้อค่ะเด้อนะคะ ที่แม่น้องมะนาวจะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ กระทงของชมรมคนพิการนะคะ ที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดนะคะ สวยงามทีเดียวนะคะ พี่น้อง เฮ็ดให้ผู้ที่บ่ได้มีกระทงมานะคะ สามารถมาซื้อเอาไปลอยเลยนะคะ เพิ่นก็มีแบบสูตรสำเร็จเลยนะคะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีนะคะ บางคนนะคะเฮ็ดงานเบิดมื้อก็บ่มีเวลาเฮ็ดกระทงนะคะ พอเพิ่นมีเฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ได้มาซอยกันอุดหนุนของชมรมคนพิการนะคะ เพื่อจะได้เอาเงินเหล่านี้นะคะ ไปช่วยเป็นการค่าน้ำค่าไฟค่ะ
น้องเป็นสาวอีสานดอกพลัดถิ่น และได้เห็นสุรินทร์ ถิ่นนี้น้องแสนปลื้ม น้องเป็นสาวอีสานดอกพลัดถิ่น ได้เห็นสุรินทร์ ถิ่นนี้น้องแสนปลื้ม ดินแดนแห่งเพลงเรากันตึม น้องเป็นสาวเห็นเปล่าเรากันตึม ดังนกพรึมพรึมเป็นภาษาเขมร ต้องมนต์ของเขารินฤดูของ
เหลียวไปฟังนักร้องนักดนตรีนะคะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาลุกขึ้นมายาวหน้าเวทีคักนะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็แวะมาเบิ่งกระทงนะคะ กระทงที่เพิ่นเฮ็ดประกวดนะคะ สำหรับแต่ละหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าหนึ่งตำบลนะคะ มีจักหมู่บ้านนะคะ หมู่ใดที่เพิ่นส่งเข้าประกวดก็จะมีป้ายติดมานำนะคะ สวยงามแฮงนะคะพี่น้องนะคะ สวยงามทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอันเลยนะคะ ก็จะมีสวยงามกันคนละแบบนะคะ ก็จะมีการประกวดกระทงสวยงามคือกันเด้อค่ะเด้อนะคะ มีหลากหลายรูปแบบนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปนำกันเด้อค่ะเด้อนะคะ สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดงานนะคะ บ่มีเวลาไปลอยกระทงนะคะ พี่น้องนะคะ มาเบิ่งหรือว่ามาลอยกระทงนำกันกับแม่น้องมะนาวก็ได้เด้อนะคะ นี่นะคะ พี่น้องเห็นบ่ กระทงของเพิ่นสวยงามเลยทีเดียวนะคะ มีหลากหลายสีสันให้พี่น้องได้แวะชมแวะเบิ่งนะคะ พี่น้อง สวยงามอีหลีนะคะ ที่เห็นติดป้ายอยู่นะคะ เพิ่นบ่ทันได้ตัดสินว่ากระทงใดเป็นที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อนะคะ อาจจะมีเลข 1 เลข 2 ก็เป็นไปตามหมู่บ้านของนั้นๆ นะคะ พี่น้อง ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ทั้งเบิดก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ ธงนะคะ สวยงามแฮงนะคะ แม่น้องมะนาวก็ถ่ายไปถ่ายมานะคะ สะออนกระทงหลาย งามงามนะคะพี่น้องนะคะ งามคักงามแน่อีหลีล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ฮู้จักเฮ็ดคักนะคะ ช่วงที่อันฝั่งหมู่บ้านแม่น้องมะนาวเฮ็ดกระทงนะคะ แม่น้องมะนาวบ่ได้มาซอยเพิ่นเด้อค่ะเด้อนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แม่น้องมะนาวเกี่ยวข้าวพอดีนะคะ พี่น้อง บ่ได้ไปไกลเลยนะคะ พี่น้อง ก็นี่แหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะคะ ได้ซื้อดอกไม้นะคะ มาซอยนางนพมาศของเพิ่นก็ยังดีเนาะค่ะเนาะนะคะ นี่เห็นบ่ กระทงตัวนี้นะคะ มีคำหมากคำพลูนำเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นกระทงพญานาคเนาะนะคะ สวยงามแฮงนะคะ พี่น้องนะคะ นี่นะคะ มีคำหมากคำพลูนำนะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเพณีหนึ่งนะคะ ที่สืบทอดกันมาทุกๆ ปีนะคะ เป็นประเพณีไทยที่พวกเฮาคนรุ่นหลังลูกหลานต่อไปนะคะ ได้อนุรักษ์ประเพณีอันดีงามแบบนี้ไว้นะคะ ไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งได้ชมนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ บนเวทีเขาก็จะมีประกวดนางนพมาศนำเด้อค่ะเด้อนะคะ พี่น้องนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเปิดโตนางนพมาศสวยงามทุกๆ คนเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ ว่าแม่นหยังน้อลอยขึ้นนะคะ พี่น้อง
เสียงคนลือกันเล่นโซ่ว่าน้องเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังโตฉันสิมาเล่า นี่ฉันเป็นเมียเจ้า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงหลาย สิให้เฮ็ดจั่งใด พ่อแม่เพิ่นด่าอยู่ ยายแลมที่ตอนสาวๆ ผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ มันตรมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจ มาผู้สาวเขาสิเขาเรือนหอ ลงไปในงานมันดังสนั่นสั่นลังกาเฮือนพอนายสะทกอกสะเทือนคืนนี้เสร็จเผาแท้ๆ ละน้อง เขาคงสิคัดเขาคงสิยอมจนปอยอมแล้วแต่สิเฮ็ดกันโลด เขาบ่อยากเห็นภาพที่บาดใจ ในสุดในสันวันเอาบุญแนวสาเด้อสมัยได้ขึ้นสวรรค์ สันได้เอิ้นอ้ายเด้อยามเธอมีแฮง คิดฮอดอ้ายเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา
ม่วนบ่พี่น้องนะคะ คันแม่นว่าเปิดเบิดคืนนี่บ่น่าคลิปแม่น้องมะนาวนะคะ เป็นชั่วโมงแท้ๆ นะคะ แต่ส่ำนี้เปิดให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ก็มีความเสี่ยงนะคะ ว่าจะผิดกฎเพิ่น จั่งใดก็อย่าลืมนะคะเด้อพี่น้องนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจในแฟนเพจอีสานบ้านนาเกษตรพอเพียงนะคะ อีกเพจหนึ่งก็คืออีสานพอม่วนๆ นะคะ อยู่ในช่องแดง แม่น้องก็เฮ็ดเด้อค่ะ อีสานพอม่วนๆ นะคะ มื้อนี้ก็จะขอลาไปส่ำนี้นะคะ ขอโตไปฟังคณะกรรมการเพิ่นประกวดนางนพมาศก่อนนะคะ พี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็จะขอลาพี่น้องไปส่ำนี้นะคะ ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน เฮงๆ ปังๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสู่คู่สู่คนนะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองจ้า